สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Need For Speed Heat แล้ว และตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะครับผมวันนี้เราก็จะเอา Nissan GTR นะครับผมสภาพกังๆนะครับผม <laughs> แบบแทบดูไม่แบบสภาพแบบชนมายับเลยนะครับผมก็แทบดูไม่รู้แล้วผมว่าจะเป็นรถอะไรนะผมเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปแต่งซิ่งกันนะวันนี้ อิสจะเอา GTR นะครับผม ถ้าอิดได้ GTR อิดไม่มีวันแพ้ไปเราลุยดีกว่า แรงอยู่นะ เครื่องเดิมๆ ถึงสภาพจะใกล้พังแล้วก็เถอะนะเดี๋ยวเราเอาไป ทำการ modify แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าอู่ก่อนนะผม นี่ทางเข้าอยู่ทางนี้ไม่ชนไปเลยผม โอ้สภาพ ไป ช่อมแชมช่อมแชม สนิมก็เคลอะไปหมดเลยนะผมตอนนี้ ก่อนอื่นเราก็ เอาลายที่เราเพ้นออกนะ จริงๆมันแบบ ผมเอาไปขี่ชนเล่นมานะผมก็สภาพอย่างที่เห็นนะเดี๋ยวเราออก นะ เริ่มจากอะไรดี แต่ง body ก่อนละกันนะผม เอ่อ bumper หน้า เดิมๆเฮ้ยมันมีต่างกันตรงไหนวะ ใส่ บี อาร์ ใช่ไหม หน้าเป็นแบบ R สามสี่ น่าจะเป็นแบบ ชุด แต่ว่า นี่มันคือสามสองผมอยากได้แบบกลิ่นอายสามสองมากกว่านะผมเดี๋ยวเราใส่เป็นอันนี้ด้วยกันมีช่องมีช่องลม โอเค ต่อที่ไฟหน้า ไฟหน้ามีแบบ เสียงเครื่องนี่มันเร้าใจจริง ที่ผมชอบแบบนี้นะแต่แบบเราจะแต่งให้แบบ ซิ่งหน่อย เอ่อไม่เอาหน้าสามสี่ดิ สีม่วงแล้วกัน สีม่วง ไหนดับไฟโอ้โห ไม่เท่ไม่สวยเลยอ่ะ ไม่ใช่แนวสีดำ เออดุดัน ไม่เกรงใจใคร มา เริ่มฮูสฝากระโปรงอะไรครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบฝากระโปรง R สามสี่ ใส่แบบนี้ดีกว่า มีช่องนิดหน่อยมีช่องนิดหน่อย เออ ได้แล้วเริ่มได้แล้ว ส่วนแก้มข้าง ใส่แบบไหนดีวะ ก็มีแต่แบบนี้แหละนะที่ต้องใส่โอเค เอา อัดคลิปปุ๊บช้าเลยโอเคตรงกระจก แบบนี้สวยไหมวะ ก็ได้อยู่นะแต่ผมชอบเดิมๆอะกระจก ส่วนในตรงนี้เอ่อ เฮ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยใส่ไปแบบนี้แต่ถังน้ำมัน เดี๋ยวนะ ใส่แบบนี้ดีกว่า Speed Hunter ไฟก็ดับดูก่อนนะผมดับเครื่องดูก่อนเห็นเครื่องดังเกิน แบบนี้แจ๋ว มาแล้วรถเราเริ่มมีทรงแล้วผม อืม ไฟสีดำ ส่วนไอ้ตรง side skirt ใส่แบบ อาร์ ดับเบิลยู บี ใส่แบบ Speed Hunter แล้วกันนะผม diffuser เดี๋ยวเราดู bumper หลังก่อน อันนี้ดูแบบ ก็สวยนะสวยไปอีกแบบ แต่มันดูเหลี่ยมๆอ่ะตรงนี้นะผม มันดูมีความเหลี่ยมมีความเป็น R สามสี่ อยู่แต่เรานะผม ใส่ Speed Hunter มันต่างกันตรงไหนวะ โอ้ไม่ต่างกัน เหมือนเดิม สปอยเลอร์ผมอยากได้แบบเป็นทรงแบบสูงๆเลยนะ ทรงแบบ สนามสนามหน่อย โอเคได้อยู่ไหมได้อยู่โวเทค ดูของโวเทคก่อน โอ้นี้ใหญ่มากเลยอะ ผมว่าใส่แบบนี้แล้วกัน เอ อาร์ นะผม ใส่ไป ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนใส่แบบ ไม่มีป้าย แบบไม่มีป้ายอ่านี่แล้วกันนะผมอันนี้ผมก็ลง mod มานะ หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไม ไปลองใส่แล้วทำไมมันไม่มีนี่มันเป็น mod unit นะครับผม diffuser เดี๋ยวขอดูกันนะ ตรงก็ได้อยู่ เพิ่มหลักการ aerodynamic รูลมโอเคใส่ไปแล้วกัน ส่วนท่อเราต้องใส่ท่อใหญ่อยู่แล้ว การแบบวิ่งปุ๊ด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 ปัดปัด ส่วนล้อผมว่า ผมจะใส่ เบรกเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเดี๋ยวล้อเราเปลี่ยนนิดหน่อย ใส่นี้ด้วยกันนะผมล้อคล้ายๆล้อนิสโมนะผม สีก็สีนี้แหละ ยางโอเคเอาใหญ่สุด ล้อใหญ่สุด เอ่อ เบรกแล้วก็ใช้แบบเดิมก็น่าจะได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ ล้อใหญ่สุดไปเลย เดี๋ยวยางเราก็ อยากได้ยางซิ่งอ่ะ นี่แล้วกันดูแบบ ดูแบบรถ ใส่ยางสลิก ไม่มีดอกนะครับผมเกาะถนนแน่นอน เกาะถนนที่ฝนไม่ตกนะ โอเค ได้ยางละ เหลือตรงไหนยังไม่ได้แต่งอีก ข้างหน้าข้างหน้าตรงนี้ใส่ไหม ใส่เป็นชิ้นนี้แล้วกัน ใส่ให้มันมีอะไรนะผมจริงๆมันก็ไม่มีอะไร ชอบคาร์บอนว่ะเมื่อกี้เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ นี่แบบเดิมๆนะผม เฮ้ยอันนี้ดีกว่า รายการแต่งรถผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ดูดี ส่วนสีอยากได้แบบเป็นสีดำแต่ผมผมเลือกลายไปแล้ว นะ เราเอาลายนี้ โอเค เป็นทีมไนท์คิสจากเรื่อง Initial D นะครับผม เอฟเฟก เอฟเฟก เอ่อ Backfly เราเอาเป็นแบบ List Frame คืออะไรอะ แบบ Backfly แบบรวยๆเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ไปก่อน ไนโตรมีเรนโบว์ไนโตรจูปิเตอร์ เอ่อ เรนโบว์เป็นยังไงวะ ใส่เรนโบว์ไหม ไม่เอาดีกว่า นี่ดีกว่าครับผม จูปิเตอร์น็อต เรามาดูทรงรถซะหน่อยเอ้ย ใส่แล้วมันบั๊กแล้วครับผม โอเค ตัด โหลดให้สูงๆหน่อยไหมหรือว่ากดกดต่ำเลย ประมาณนี้แล้วกัน หน้าเชิด หรือหน้ากด เอาพอดีพอดีโอเค มานี้ อ่าโอเค อยากได้แบบล้อ ล้อแบะแมวอะ เอาล้อยื่นๆหน่อย เดี๋ยวเสียงท่อเรา มาดูที่หลังนะผมเดี๋ยวเรามา ดูเครื่องยนต์กันดีกว่า อาร์ บี ยี่สิบหก เสียงได้อยู่นะแต่ว่ามันโมได้แค่เจ็ดร้อยม้าว่ะทุกคน อันนี้เครื่องแลมโบ เสียงแบบเร้าจัด เครื่องสองร้อยเครื่อง เอส อาร์ อาร์ บี ยี่สิบหกนะผม เครื่องเอ่อโรตารี่ ของ ไอ เซเว่น เอ่อจริงๆผมอยากได้เครื่อง อาร์ สามสิบห้า นะ เดี๋ยวดูก่อน เครื่องนี้โมได้ตั้งเก้าร้อยม้าเฮ้ย เครื่อง สอง เจ ในตำนาน แต่ว่าเราตอนนี้หัวใจเราเป็นก็อดซิลล่านะเราใส่เครื่องเฮ้ยนี่ไง เครื่อง อาร์ สามสิบห้า เดี๋ยวเราหาเครื่อง เครื่องก่อนนะ รู้สึกว่าผมจะเลือกได้แล้ว เราจะใส่ อาร์ สาม เครื่อง อาร์ สามสิบห้า ไปแล้วกัน นี้แหละไปสองแสน แต่งเต็มโอเคครับผมนี้ผมก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูซุ้มเสียง เสียงแบบ เอาลั่นๆเลย หรือแบบเดี๋ยวหาเสียงที่แบบ ถูกใจก่อนนะครับผม อดทนแบบ อ่าประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปหาสนาม ลงกันเลยดีกว่านะครับผม let's go โอ้โหภาพรวมโอเค เสียงยังดุ เอาชน ตรงรถหน่อยโอเค ไปพร้อมแล้ว อันนี้ก็เป็นไม่ใช่เครื่อง อาร์ บี ผมมันเป็นเครื่อง R สามสิบห้า นะผม เอ้ยแรงใช้ได้ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเรามาขับทางไกลแข่งทางไกลเลยแล้วกัน ก็อดซิลล่า ไป อัดในตัดก่อนเลยแล้วกันตอนออกตัว ไปแล้ว สามร้อยวิ่งเท่าไหร่อ่ะสามร้อยสี่สิบโอ้ยมันก็ไม่ได้มันก็ยังไม่ได้เร็วมากนะผม สามร้อยเจ็ดสิบ โอ้ top speed ตอนนี้สามร้อยแปดสิบสี่ แค่ยาวครับผมทางตรงมันเยอะ เอ้ยเอาเอาโอ้ยหลุดเส้นทางนิดหน่อยนะผม จี พี เอส นำทางผิดพลาด ไอเราก็ไม่ได้ขับนานนะผมก็เลยจะบังคับยากๆหน่อย โอ้ไม่ได้ ตามผมแทบไม่ทันคันหลัง ครับ รู้สึกว่ารถ เข้าโค้งก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับผม เข้ายากเข้ายากอยู่เหมือนกัน ไป กดในตัดไว้ที คันอื่นน่าจะแบบ ไม่ทันเราแล้วนะผม ไปครับผมไปยาวๆ ที่สองอยู่ห่างจากเราสองกิโลเมตร โอเคยังยังยังใช้ได้อยู่คันนี้ หลุดโค้ง หลุดโค้งไปหน่อยนึง ชนกำแพงไปนิดหน่อย มันไม่ได้แบบถึงกันเร็วมากนะคันนี้ทุกคน ปกติผมจะวิ่งประมาณ สามจุดห้า นี่ใช้เวลาสี่นาทีกว่านะ เดี๋ยวเราลองไปดู สนาม ฮีทห้าตอนกลางคืนดีกว่านะครับผมโอเคผมก็เมื่อกี้ลืมอัดตอนแข่งฮีทห้านะครับผม ตอนนี้เราก็ได้โดนตำรวจ ทั้งนครบาลกำลังไล่เราอยู่นะ เราประคองไปเรื่อยๆ สวัสดีพี่ตำรวจ โอ้โหนี่เป็นไงบริการบริการลุมล้อม หายแล้ว นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยไปหนีหนีได้อยู่ มัวแต่เล่นไงเมื่อกี้ โอ้โหโดนชนไปดอกนี้ หน้าสั่นเลย หนีได้ไหมเนี่ยโอ้โหรถตำรวจ แรงชิบเป่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตำรวจไล่ทางนครบาล เดี๋ยว หาหา หาที่โดดก่อนนะครับผม ถ้าหนีไม่ได้เราต้องโดดนะโอ้ ไปทางไหนวะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ว่า ขึ้นมาตรงนี้ได้ไหม โอเคลองไปดู ไม่รู้ว่ามันคือตรงไหนแต่ลองไปดู
I've got a crew dropping spikes on the road up there.
ตอนนี้ภารกิจเราต้องหนีตำรวจได้ได้
Reinforcements are headed your way.
มันไปไม่ได้ ทาง หนีได้ยัง โอ เคหนีพ้นแล้วครับทุกคน
Can't have gotten far.
เดี๋ยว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  หนีพ้นแล้วก็จริง พ้นยังวะ ต่อมา ยี่สิบสาม ซ่อมรถหน่อยไหม ซ่อมมาหมดแล้วโอ้โหเราต้องใช้รถสภาพอย่างนี้ ลุย
Got owned.
มา เปิดมาก็เจอแลมโบเลยครับผม ก็มาตี้ โอ้โหแม่งรถเรา เหมือนจะสู้ไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้โหเรามาตัดหน้าตอนนี้ ต้องใจเย็นใจเย็นไว้ ทางโค้งเราได้เปรียบอยู่นะครับผม ถ้าเราไม่ชนบ่อยมันก็จะได้อยู่
Drawing some attention. Come on, move it, everyone. I want 'em caught this time.
รถเถื่อน โอ้โห บัมเปอร์หลังหลุดไปแล้ว ตอนนี้รถบัมเปอร์หลังเราหลุดแล้ว
I got a crew dropping spikes on the road up ahead.
คันหน้าก็เร็วเร็ว เร็วเวอร์
Superior pursuit unit incoming. Gotta set up barricades so I can catch this one both
เรา ทางโค้งเราต้อง รีบชิงทางโค้ง โอเคตอนนี้เราได้เปรียบทางโค้งครับผม ไปอัดไอ้ตัดไป โอ้โหแล้วเจอต่ออย่างนี้เรียบร้อย เรียบร้อยสภาพรถผม ไม่ไหวแล้วแข่งให้จบก็พอ
Barricades are being put up in the city.
สภาพรถคือแบบ สภาพรถไม่ไหวแล้ว เฮ้ยแต่เอ้ยแต่ผม ชิงที่หนึ่งได้ไงก็ไม่รู้ทุกคน แต่เราต้องแข่งให้จบนะผม ต้องระวัง ชนอีกทีเดียวเราน่าจะพังเลย เบรก ไป ค่อยๆไปเอา ข้างหลังตามมาแล้ว ภาพรถเรา จะพังให้ได้ตอนนี้รถจะจะพังให้ได้เลย หลบได้อยู่ ชนไม่ได้แล้วนะผมตอนนี้เราชนอีกครั้งไม่ได้แล้ว โอเคชนะเลยไต โอเคครับผมชนะแล้วกับสภาพรถที่แบบว่า สภาพรถคือแบบ พังแน่นอน เดี๋ยวเรากลับ ไปที่ บ้านดีกว่า โอเครถมาจอดปั๊มน้ำมัน อันนี้ก็คือสภาพรถเรานะผม ที่เป็นสงครามโลกมานะครับอันนี้คือสภาพรถ ที่แบบเยินสุดๆก็ชนะมาได้แล้วนะผมก็ ไป กลับถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน เกือบไม่รอดนะผม ครับอ่าก็จบไปแล้วผม สำหรับการขับ
And that's a wrap.
GTR นะผม ก็ผิดแผนไปเยอะนะ
Good night.
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ